สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
อุ้ยไม่เห็นเหนื่อยมากเลย
รีวิวรีวิวรีวิวสกุชชี่ค่ะ
อะไรมาก
อย่า อย่าเพิ่งนะ ว่า อย่าคิดว่าเราเป็นอะไรหรือว่า โดนอะไรหรือยังไงมานะคะ เราอะเสียใจที่สกุชชี่เราอะแท็กหลุด <laughs> เป็นอะไรที่เสียใจมากค่ะ
นี่เรา
สกุชชี่แท็กหลุดอันแรกในชีวิต
คือ
มันเป็นสกุชชี่ที่แท็กหลุดอันแรกเลยนะคะ <laughs> ที่ซื้อมาไม่เคยมีอันไหนแท็กหลุดเลยค่ะ แล้วก็มาดูตำหนิตำหนิตำหนิเป็นอันดับแรกเลย <laughs> อันดับแรกคือตำหนิตำหนิมันแรงมาก
มากค่ะ
ตำหนิมันค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมใครหอม
ให้ดูนะ ว่าความ slow แต่มันก็ไม่ slow นะ
เห็นก็
ให้ดูว่ามัน slow หรือเปล่า
ไม่หอมมาก เห็นไม่หอม แต่แล้วจะ แล้วลูกชายก็จะ มันได้เองเล่นได้อย่างไรก็เมื่อก่อนเขาใส่แล้วก็ไม่ได้แต่เราใส่ไม่ได้แต่ทำไมไปรู้ใส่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 ไปมา
นี่ค่ะ
มาเลย แค่ตาโอ
ใช่ค่ะ ลืมไป ถ้าใครรู้ว่าสกุชชี่อันเนี้ย มันชื่อว่าอะไรนะคะ น่าจะเป็นขนมปัง soft bread นะคะ ใช่ไหมไม่รู้ เพราะเราไม่แน่ใจ ใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ
อุ้ย ดูมือค่ะ
ดูมือค่ะ วุงวิงไหม
ไม่ติดด้วย
มันวุงวิงเนาะ
เราใส่ได้แล้วเพราะเราเป็นคน
ดูมือค่ะ ดูดีๆนะ มันวุงวิงวุงวิงค่ะ
ว่า เราใส่
เพราะอะไรคะ เราเล่นสกุชชี่ค่ะ ดูที่สกุชชี่ค่ะ วุงวิงไหมมุงมิงไหม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ไออีโอ
อายแชโดว์ค่ะ
ไอ
เอาไปทาค่ะ
โอ
<laughs> มันเกิดความที่อยากทำมาก
สวัสดีค่ะแต่ว่าอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์นะคะ
เพราะว่าที่เราอะซื้อไปที่โรงเรียนอะ เราเอา
บ๊ายบายอย่าลืม
เครื่องแต่งหน้าไปด้วยใช่ไหม เพราะเราต้องไปแต่งหน้าให้น้องเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมคะ
กดนี่ นะคะ
นี่ค่ะ ต้องเอาไปทา เราก็เลย เราซื้อสกุชชี่มาเราก็เลยเอาไปทาเล่น
ดำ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 
นี่นะคะที่แม่เรายังไม่เห็นนะแม่เราเห็นนี้แม่เรา ว่าแน่เลย
ขึ้นมาค่ะ
ก็สวยดีนะ
โอ้ โอ้โหเงิน
เออใช่ค่ะ ถ้าใครรู้ชื่อนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ